วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับผมก๊อฟมันตัดสยามครับ
สวัสดีค่ะ เป่ามีตังค่ะ
ครับก็กลับมาพบกับรายการมันตัดสยามนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกน้องเปาก่อนครับว่า สัปดาห์นี้เป็นวัตถุมงคลที่ไม่เคยออกอีกแล้ว
ใช่แล้ว
นะครับไม่เคยออกนะครับแล้วก็
ไม่เคยเห็นด้วย
ไม่เคยเห็นด้วย
แปลก
เคยได้ยินแต่ชื่อแต่ไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่า
ใช่แล้ว ใช่แล้วลักษณะเป็นไงเราก็ไม่เคยรู้
ใช่เพราะว่าเคยได้ยินมาตลอดเลยว่าเจอสัตว์อย่างนี้นะเป็นแบบนี้นะแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันมีจริงไหมนะครับแล้วก็ไม่คิดว่าอาจารย์สร้างด้วยแต่วันเนี้ยเห็นแล้วเพราะว่า
แบบนี้นะ ถูกค่ะ อืม เดี๋ยวเรา
ไม่รู้เลยว่าอาจารย์สร้างมาตอนไหนแต่เนี่ยเห็นวันเนี้ย
จริง ใช่เราก็อยากรู้พุทธคุณด้วยแหละ
นะครับ
ว่าดียังไง
ใช่เพราะว่าเราได้ยินมาเยอะ
ถูก
ผมว่าคนที่ผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยทุกคนก็ส่วนใหญ่จะรู้จักแหละ
อืม
เคยได้ยินอ่ะไม่ต้องรู้จักเคยได้ยินแน่ๆแต่คงไม่รู้หรอกว่ามันมีพุทธคุณยังไงนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเราไปพบอาจารย์แขกรือเสาะได้เลยครับ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์แขกค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการมาสยามครับ
ครับ
วันนี้เราก็มาพบกับเครื่องรางในตำนาน หรือวัตถุมงคลในตำนาน
อืม
ที่มีการเล่าขานมาเป็นพันปี
อืม
เป็นพันปีตั้งแต่มีพระพุทธศาสนาเราเลย ว่าด้วยเรื่องสัตว์ในป่าหิมพานต์ วัตถุมงคลวันนี้นี่เอ่ยชื่อไปก่อนแล้วกันจะได้ไม่งง ก็คือช้างน้ำ ช้างน้ำหรือตามตำราโบราณเรียกว่ากุญชรวารี
อืม
กุญชรจริงๆก็ชื่อแปลว่าช้างอ่ะเนี่ยวารีก็
ค่ะ
อืม
แปลว่าน้ำอ่ะ
อ่า
อืม
ตรงๆก็คือช้างน้ำ
ช้างน้ำอืม
ช่างน้ำ
กุญชรวารี
อืม
เป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ มีอยู่ใน ชาดก หลายๆหลายๆตอนหลายๆวรรค แต่ก็ไม่ค่อยมีใครเอานำมาพูดถึงรายละเอียดของช้างน้ำ แล้วก็มีบางจังหวะบางช่วงบางโอกาส ที่มีการนำช้างน้ำ
อืม
ออกมาสู่สาธารณชนมีทั้งจริงและปลอม
อืม อืม
<laughs> บอกอย่างนี้เลยว่ามีทั้งจริงและปลอม
อืมจริงๆก็มีอาจารย์ตัวจริงๆก็มีอ่า
ของจริงก็มี ของจริงก็มีของปลอมก็เยอะแต่ปัจจุบันเนี่ยน่าจะปลอมซะเกือบหมดอ่ะ
อืม
น่าจะปลอมซะเกือบหมดของจริงนี่หายากมาก
อืม
แต่ในสมัยอดีตเนี่ย มีการยืนยันถึงช้างน้ำอยู่หลายครั้ง แม้กระทั่งเรื่องที่เกี่ยวกับสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เราเนี่ย
อืม
ก็ยังมีการพูดถึง เมื่อตอนที่ท่านเสด็จประพาสทางใต้ก็คือเดินทางไปทางใต้ ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอกรุงชิง จังหวัดนคร กรุงชิงเนี่ยมีน้ำตกโบราณแล้วก็เป็นป่าดิบชื้น ก็มีชาวบ้านเนี่ยจับช้างน้ำใส่โหล
อืม
นำมาถวาย นำมาถวายก็คือมีคำพูดเขาบอกนำมาถวาย แต่ท่านเนี่ยก็บอกว่าให้เอากลับไปปล่อยที่เดิม
ตัวเป็นๆเลยอาจารย์
ตัวเป็นๆเลย
โอ้โห
ตัวเป็นๆเลย ในสมัยรัชกาลที่ 6 ก็มีการจับได้ที่กรุงชิง
อืม
ก็คือมีการยืนยันหลายครั้ง ว่ามีการจับช้างน้ำได้ที่เป็นตัวเป็นๆเลย แล้วพอมาในภายหลังเนี่ยด้วยกิตติศัพท์หรือชื่อเสียงของช้างน้ำเนี่ยซึ่งมีมาแบบยาวนานแล้วก็เป็นสัตว์แปลก เป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์เป็นสัตว์แปลกเป็นของแปลก คนจะเห็นช้างน้ำจากตามรูปวาดตามโบสถ์วัดวาอารามโบราณ
อืม
แล้วก็คุณวิเศษของช้างน้ำเนี่ยบุรพาจารย์โบราณจะบอกว่า ช้างน้ำเนี่ย เป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ถึงมันตัวเล็ก แต่สัตว์ใหญ่อย่างช้างจริงเนี่ยกลัวมาก
อืม
ช้างจริงเนี่ยกลัวมาก แม้กระทั่ง ถ้าเกิด รอยเท้าเราที่เดินไปแล้ว
ค่ะ
แล้วมันเอางามันแทงลงไปในรอยเท้าเราเรายังถึงตายเลย
โ
อื
นี่คือ
ห
ม
บุรพาจารย์โบราณพูดเอาไว้ รวมถึงเงาด้วย
อืม
ไม่ต้องเจอมันแทงของจริงนะ รวมถึงเงาเราด้วย ถ้า มันเห็นเงาเราเนี่ย แล้วมันเอางามันแทงลงไปที่ดินตรงตำแหน่งเงาเราเราก็ตาย ช้างน้ำเนี่ยมันมีคุณวิเศษสูง มันเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ซึ่งมีการบอกเอาไว้ ตัวเนี่ยเหมือนช้าง มีงาเหมือนช้าง หูเนี่ยก็เหมือนช้างแต่มีหางเป็นปลา มีขาสี่ขาเหมือนกันแต่มีหางเป็นปลา ตาเป็นลูกกระตาเหมือนปลา นั่นคือลักษณะของกุญชรวารีหรือช้างน้ำ คราวนี้กลับมาที่เรื่องถ้ามันเป็นเครื่องรางของขลังในแนวมาตสยามมันจะเป็นยังไง
ค่ะ
อย่างวันเนี้ย เรานำช้างน้ำมาสร้างในแนวเครื่องรางของขลัง ก็ไม่ได้มโนนะ มันมีตามตำราโบราณ วิธีการทำช้างน้ำจริงๆ
อืม
มันมียันที่เอามาเป็นเลขเอาเป็นเลขเป็นตาราง เป็นตารางสี่เหลี่ยมแล้วก็มียันสี่ตัวเขาเรียกหัวใจช้างน้ำ ก็คือเอายันเนี่ยก็เอาแผ่นโลหะมาเขียนเป็นตะกรุดหัวใจช้างน้ำ แล้วนำมาพกติดตัวเอาไว้สำหรับอะไร เอาไว้สำหรับปราบสัตว์มีพิษ เอาไว้สำหรับปราบสัตว์ใหญ่ในป่า ในน้ำทั้งหมด สมัยก่อนเนี่ย ในแถบจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ย ในแถบจังหวัดปราจีนบุรีเป็นแม่น้ำสายใหญ่ คนโดดน้ำลงไปเล่นเนี่ยเจอสองอย่างที่เขาจะกลัวเลยนะมีอยู่สองอย่าง
จระเข้
หนึ่งคือจระเข้สองคือปลาปักกระเป้า
อ๋
ปักเป้า
ปลา
อ
อ๋อ
ปักเป้ากัดทีเนื้อหายเลย
อืม
เหรอ
เนื้อหายหลุดปุ๊บไปเลยอ่ะคล้ายๆ
ปลาปิรันย่าเหรอ
อืม
มันเป็นวงหายไปเลย
อืม
ในแถบปราจีนเนี่ยก็จะมีปลาปักกระเป้ากับจระเข้น้ำจืด อาศัยอยู่นี่คือที่บ่อแบบโบราณ วิชาช้างน้ำเนี่ยเราได้รับสืบทอดมาจากคฤหัสถ์ แต่เรารับสืบทอดมาจากฆราวาส แต่ตัวอาจารย์เนี่ยแกเรียนมาจากอาจารย์ท่านหนึ่งเป็นพระอยู่ที่ปราจีน เราเนี่ยพยายามจะขนขวายหาว่าวัดท่านอยู่ที่ไหนไปสืบประวัติอะไรเงี้ยแต่ปัจจุบันที่เราก็ยังหาวัดเนี่ยไม่เจอเลย
ไม่เจอ
ยังหาวัดของบุรพาจารย์ที่เป็นอาจารย์ของอาจารย์เราอีกทีเนี่ยไม่เจอแกบอกว่า สมัยก่อนอ่ะ แกมาอยู่แกเป็นคนขายของไอ้ขาย อะไรหนังเล่อะอะไร
อ๋อ
หนังตะลุงอ่ะ
ขายอะไร
ขายยาเหรอ
มากับหนังขายยา
นางขายยา
อ่ายา
ที่เขาฉายหนัง
อ่าอ่า
อ่า
อ่ะฉายหนังแล้วก็ขายยา
อ่า
แกก็เป็นเด็กสมัยนั้นนะตาเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าแกเนี่ยเป็นเด็ก ตาเนี่ยแกก็เป็นเด็กแล้วแกก็ไปกับเขาไปทั่วจนไปถึงหมู่บ้านหนึ่งที่ ในแถบปราจีนบุรี วัดเนี่ยชื่อวัดเท้าอู่ทอง
วัดเท้าอูทอง
เนี่ยแต่กูก็พยายามหาก็ไม่เคยหาเจอนะหรือถ้าสมาชิกคนไหนรู้จักนะบอกหน่อย
อืม
วัดเนี่ยชื่อวัดเท้าอู่ทองอาจารย์เนี่ยชื่ออาจารย์ตี เป็นเจ้าวาดหลวงพ่อตีวัดเท้าอู่ทองเนี่ยตั้งแต่ณวันนั้นจนวันนี้กูก็พยายามหาอยู่นะว่า
อาจารย์ตี อยู่ปาจีนอาจารย์
เขาบอกตาปุดบอกว่าอยู่ปราจีน
อยู่ปาจีน
อยู่ปราจีนบุรี
อ่ะช่วยกันหา
เป็นอยู่ระหว่างรอยต่อปราจีนบุรีกับ
สระแก้ว
สัก
สัก
ประมาณนั้นอ่ะ
สระแก้ว ถ้าเป็นเมื่อก่อนเป็นปาจีนทั้งจังหวัดไงตอนนี้มันแยก
ใช่ แย่
นั่นแหละคราวนี้ ว่ากูก็ไม่เคยหาในสระแก้วนะ
เพราะตัวนี้มันแบ่งเป็นสระแก้วแล้ว
เออ ใช่เขาแบ่ง
สมัยก่อนมันอาจจะเป็นปราจีน
ใช่ถ้าเป็นเมื่อ
ใช
ใช่
ก่อนเป็นปาจีนใหญ่
่
ถ้ากูไม่พูดดิกูนึกไม่ถึงเนี่ยเดี๋ยวกูต้องไปดูสระแก้วว่ามีวัดเท้าอู่ทองไหม
ทั้งหมดเลย เออเพราะเมื่อก่อนเป็นปาจีนหมด
เพราะแกบอกว่าสมัยก่อนอ่ะ แกไปจังหวัดปราจีนแกบอกกูเท่าเนี้ย
อืม
แกไปจังหวัดปราจีน แล้วก็ไปเล่นหนังขายยา
อืม
แต่หลวงพ่อตีเนี่ยดังมากคือมงคลนักมวย แต่ไม่ได้ใส่นักมวยจริงเป็นมงคลแบบนักมวยเลยและแกก็มีอันนึงกูขอเท่าไหร่ก็ไม่ให้นะเป็นมงคลนักมวยเลยแต่
อ๋อ อืม อืม อืม
ไม่ได้ใส่คาดหัวเป็นนักมวยแต่มาใส่คอ
ของคอเนี่ยอาจารย์
อ่ะ
ใช้ของคอ
แล้วอาจารย์จะใส่คล้องคอ
แต่มงคลก็คือเหมือนมงคลหัวธรรมดา
คือมงคลน่ะทรงเหมือนนักมวยเลยเป็นมงคลทรงเหมือน
แต่ไม่สวมหัวมา
แต่ใช้คอ
เอาไว้ใส่คอ
สวมคอ
ใส่ในคอเป็นเครื่องรางของขลังใส่คอ
เออแปลกนะ
แล้วอาจารย์ก็จะใส่
โอ้ย
อยากได้ <laughs> อยากได้
โคตรอยากได้
อยากได้
สมัยนั้นขอเท่าไหร่ขอเท่าไหร่แกก็ไม่ให้นี่ทุกวันนี้ถ้าเกิดว่ากูหาเจอนะ
ให้ใส่ก็ใส่
ถ้าเอาที่ตรงนะถ้าเกิดใครหาได้นะว่าหลวงพ่อตีวัดเท้าอู่ทองปัจจุบันเนี่ยชื่อวัดอะไรอยู่ที่ไหนนะ
อืม
แล้วถ้ามึงมีมงคลหรือพระปิดตาแกนะแกจะมีสองอย่าง
อืม อ่า
แกจะมีมงคลเหมือนนักมวยเลยแล้วก็มีทำพระปิดตาเล็กๆพระปิดตาเนี่ยคล้ายๆทรงเหมือนอาจารย์เปิง
อ่า อ่า อ๋อเล็กๆอาจารย์เปิงวัดชินเนี่ยนะ
เล็กๆเท่าอาจารย์เปิงเลย
อ๋อเล็กๆนิดเดียวเอง
ตะปุดเนี่ยเขาก็มีสองอย่างเนี่ย แล้วเขาทำไมกูถึงอยากได้รู้ไหม
อ่า
คือที่บ้านกูเนี่ยสมุทรที่ รือสอ
อืม
มันจะมีหาด ทรายเป็นน้ำตกเนี่ย
อืม
เขาเรียกว่าตรงนั้นว่าเป็นหาดม้าเขาเรียกเขาสมัยก่อนเขาเอาม้าไปเลี้ยง
อ่าหาดม้า
ปลาปลากระเป้าเยอะมากกูรู้กิตติศัพท์จากปลาปลากระเป้าจากตรงนั้นแหละ
อ๋อกลัว ที่อาจารย์บอกกินเนื้อก็ดูจากตรงนี้ใช่ไหม
พอเดินลงไปปุ๊บมันเหมือนกับว่ามีเหล็กมีอะไรเนี่ยมาขาเราไปโดนเหล็กปุ๊บขึ้นมาในเนื้อแหว่งเลยมีปลาปลากระเป้า
โอ้ อ๋ออ่า
เป็นปลาปลากระเป้าแล้วก็ตะปุดบอกเนี่ย มึงเอามงคลไปแขวนเลย
อืม
แล้วมึงเดินลงไปเลย
ปลาไม่กล้ากัด
ใครบอกมึงอะกัดติดมาเลย แต่ไม่เข้า
<laughs> อ๋อแต่เนื้อไม่หลุด
ไม่มันติดตัวมันเนี่ยกัดกูติดอย่างนี้เลย
อ๋อ คือทุกที่
กูเดินขึ้นมาเนี่ยที่น่องกูเนี่ยที่น่องกูเนี่ย
ปลาก็คืออยู่อย่างนี้คาปากเลย
กัดติดคาปากขึ้นมาอย่างนี้เลย
อ๋อแต่ถ้าไม่มีอ่ะเนื้อหลุดไปเลย
โอ้ไปแล้ว
อ๋อโอเคเข้าแต่ไม่หลุด
ไม่เข้า
อ๋อตั้งแต่มันอยู่อย่างนี้
มันกัดขาไปอย่างนี้เลยไม่เข้า
อ๋อ
มันคายไม่ออกไงมันอ้า
อ่ะ
อ๋อ
ปากไม่เป็นมั้ง
มันงับไปเลยแล้วมัน
อ๋อเหมือนเนื้อจานเป็นเหล็กอะมันติดปุ๊บอย่างนี้เลยใช่ไหม
อย่างนี้เลย
อ๋อ
เนี่ยถึงบอกถ้าใครมีมงคลหลวงพ่อตีวัดเท้าทองกูซื้อนะ
อ่าประกาศแล้วนะ
กูจำได้กูจำเอาเลย50,000
อ่า
ประกาศเลยครับราคาด้วย
นะประกาศเลยถ้ามีนี่คือกูซื้อเลย
ครับราคาไว้50,000ใคร
50,000ใครมีกูซื้อเลย
มีจากการ
แล้วก็ไอ้ปิดตาองค์เล็กเนี่ยคือดีทางเรื่องเมตตามหานิยม
อืม
อืม
แต่ที่เห็นเนี่ยคือเรื่องนี้ แล้วแกบอกว่า แกได้มีตะกรุดหัวใจช้างน้ำ
อืม
อืม
แต่ตะกรุดดูยากต้องขี้ดู
เราต้องขี้ดูยัน
อ่าใช่
ก็คือมีตะกรุดหัวใจช้างน้ำ
อืม
ตะปุดเนี่ยเขาก็เลยสนใจ เขาก็เลยสนใจวิชาทำตะกรุดหัวใจช้างน้ำ
ครับ
แกก็ได้เรียนวิชาตะกรุดหัวใจช้างน้ำมา แล้วกูก็เรียนจากต่อแกอีกที
อืมอืม
อืม
คราวนี้ เนี่ยคือที่มาแห่งการทำช้างน้ำนี่
อืม
ของอาจารย์แขกคือไม่ใช่อยู่ๆแล้ว
อืม
มันทำขึ้นมาโดยมโนไม่ใช่
ก็คือจริงๆต้นวิชาคืออาจารย์ตีนี่แหละวัด
อ่าฮะ
หลวงพ่อตีวัดเท้าอู่ทองแต่ทุกวันนี้ไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ
เท้าอูทองนี่แหละ วัดเท้าอูทองนะ อ่าอ่าอ่า
อืม
คือวัดนี้กูก็หาไม่เจอด้วย
อ่าอ่าอ่า
แต่กูลืมนึกไปตรงที่ว่ามันแยกอาจจะเป็นไปได้ที่อยู่สระแก้ว
สระแก้ว อ่า เพราะสมัยตอนอาจารย์อ่ะมันเป็นปลาจีนใหญ่ทั้งหมดแหละ
ใช่
อาจจะเป็นลักษณะ
แล้วเพิ่งแยกออกมา
เพราะโรเล่หนังที่อาจารย์บอกตอนนั้นเป็นจังหวัดปราจีนสระแก้ว
แบบนั้น
ใช่
ใช่
ไม่มี
เพราะอาจจะอยู่ริม
อาจจะเป็นลักษณะแบบนั้น
เออ
แดน
ถามว่าอันนี้ดียังไง คือตามโบราณที่อาจารย์บอกคือที่เล่ากันมาเนี่ย ช้างน้ำเนี่ย คือหลวงพ่อตีเนี่ยแกก็เล่าให้ตะปุดฟังไว้หลวงพ่อตีเนี่ยบอกว่าช้างน้ำเนี่ยมันเป็นสัตว์อาถรรพ์ มันขึ้นมาจากน้ำเนี่ยฝนฟ้าคะนองก็คือต้องเป็นวันที่ฝนตกฟ้าคะนอง ช้างใหญ่เนี่ยเจอมันนะเดินถอยหลังหนี
อำนาจแน่ๆอืม
เพราะว่าอำนาจมันรุนแรงมาก พูดผีปีศาจนี่ก็หนี
อืม
เพราะว่าตบะในตัวมันสูงพูดผีปีศาจนี่ก็หนี ของมันอ่ะ
อืม
และถ้ามันอยากจะกินอะไรนะแค่มองอ่ะก็เป็นจังงังแล้ว
อ๋อคือสัตว์ก็จางงังใช่ไหม
แค่มันมองเนี่ยคือไม่สามารถขยับได้
อ๋อ
เป็นจังงังแล้วและที่สำคัญคือ มันเป็นเหมือนควายธนู
อืม
เขาเลยบางคนก็เลยเรียกกันว่าตะกรุดธนูช้างน้ำ
อืม
ของแกนะของหลวงพ่อตีอ่ะ
อืมอืม
แกบอกเป็นเหมือนควายธนูแต่มีพุทธคุณและอิทธิฤทธิ์ที่รุนแรงกว่า
อืม
รุนแรงกว่าควายธนู ก็คือกุญชรวารีเนี่ย
อืมอืม
กูก็เลยเห็นคุณวิเศษเฮ้ยน่าจะเจ๋งว่ะอะไรเงี้ยกูก็เลยเอาทำ แต่ที่ก้นเนี่ยมันกวง
ค่ะ
อืม
กูก็เลยอุดผงช้างน้ำ
อืม
ช้างจริงๆนะ
อืม
ช้างน้ำจริงๆด้วย
ฮะ
ตัวจริงๆเนี่ยอาจารย์
อาจารย์ อาจารย์ไปบท
ใช่มันมีอยู่ตัวหนึ่งเปื่อยกูก็เลยบด
อ๋อโอเค
เดี๋ยวกูจะเอารูปให้ดูใน
โอเค
YouTube เดี๋ยวเขาขึ้นรูปให้ดู
อืม
อืมอืม
ของกูเนี่ยของจริงเลยกูรับประกัน
อืม อืม
ก็คือเอามาใส่ เอาผงเนี่ยเอามารวมกับผงอาถรรพ์ที่เกี่ยวกับเรื่องมหาลาภมหาปราบตลอดแล้วก็อุดลงไปในนี้ให้มันมีวิญญาณและหัวใจของช้างน้ำจริง
อืม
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 เพราะฉะนั้นเนี่ย มึงมีอันเนี้ยก็เปรียบเสมือนมีช้างน้ำจริงเลยนะ
ใช่
อืมอืมเพราะมีผงอยู่
มึง
เพราะตัวจริงอาจารย์บท
ด้วยการที่กูเรียนวิชาช้างน้ำเนี่ย
อืม
ก็เลยอาจจะเป็นมูลเหตุที่ทำให้กูได้ช้างน้ำตัวจริงมาในครอบครองก็ได้
เหมือนมันเรียก
ใช่เรียกมา
มาใช่ไหม
เหมือนกับมันเรียกมาพอกูมีช้างน้ำตัวจริงหลายคนมาขอซื้อก็เต็มเลยแต่กูก็ไม่ได้ขาย
อืม อืม อืม
แต่คนมาให้กูตัวหลายล้านด้วยนะ แต่กูก็ไม่ได้ขาย
เงินไม่สามารถทำอะไรอาจารย์แขกได้
ถูก
ถ้าไม่มากพอ
ใช่ เงินไม่มีผลงานอาจารย์แขกถ้าไม่มากพอ
<laughs>
จ้ะ
ไม่ได้ไม่มีผลนะถ้าไม่มากพอ
จ้ะ
ถ้าไม่มากพอ
แต่ถ้ามากของอาจารย์คือกล้าจ่ายปะล่ะ
ก็ยังไม่รู้อ่ะแล้วแต่มึงอ่ะว่าเท่าไหร่ถึงจะมากอ่ะนะคราวนี้ไอ้ช้างน้ำเนี่ย สมัยก่อนอ่ะ ตอนกูเดินธุดงค์อาจารย์นะกูก็ได้งาช้างน้ำ
งานมันก็เล็กๆใช่ไหมอาจารย์
เล็กเป็นสีแดงปัจจุบันที่อยู่กับไอ้พาชัยไปแล้ว
เอาสีแดง
อ๋อ
อ้าว
ประกาศเลยคุณชายได้ไป
คุณชัย
ไอ้ชัยเป็นคนได้ไป
งางามันจะเป็นสีแดงอะอาจารย์
ใช่เป็นงาสีแดง ไอ้พาชัยเอาไปแล้ว นั่นแหละส่วนไอ้ตัวช้างตัวเป็นๆอ่ะยังอยู่ ยังไม่ได้ให้ใคร
อืม
เดี๋ยวพัก
อืม
มันไม่เป็นแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
คุณชัยก็จะเอาไป
อืม
มันไม่ใช่ช้างเป็นเดี๋ยวมึงตกใจใจแขกเลี้ยงช้างน้ำตัวเป็นๆมันตายนานแล้ว
ไม่มันตายอืมมันตายแล้วอืม
เดี๋ยวคุณชัยบอกว่าไหนๆก็ได้งาละ
คือได้มาเป็นซากแต่ตอนที่ได้แต่ตอนแรกที่เห็นมันก่อนมันตายเนี่ย คือตัวมันยังนิ่มอยู่เลยตัวมันยังนิ่มเปียก
แปลว่าเพิ่งตายอย่างเงี้ยอาจารย์
เห็นมันเพิ่งตายเลย
อืม
แล้วก็ อาจารย์เนี่ยเขาก็มาทำแต่ไม่บอกกันนะใครที่ไหน
อืม
อาจารย์เนี่ยเขาก็มาทำคราวนี้
อืม
กูก็เอาหนึ่งในตัวนั้นที่เปื่อยเนี่ย มาทำพิธีบดแล้วก็ อุดเข้าไปในช้างน้ำตัวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยช้างน้ำเนี่ยถือเป็นของมงคลที่แบบ
อืม อืม
หายากบอกเลยนะท่านเนี่ยกูว่ากูเนี่ยน่าจะเป็นคนเดียวที่ทำได้ไม่งั้นมึงจะเอาช้างตัวจริงไหน
ใช่
ใช่
มาบดกัน
ใช่ใช่
ใช่
และนอกจากที่กูใส่ลงไปในนี้นะกูยังใส่ของที่เป็นอาถรรพ์หลายประเภท
ใช่
ลงไปเลยอยู่ในตัวช้างน้ำ มีคุณพิเศษในการปราบศัตรู
อืม
ป้องกันภัยอะไรอย่างนี้
อืม
ถ้าเราพกติดตัวไว้ได้แน่นอนเป็นมหาอำนาจ
อืม
อืม
เป็นมหาอำนาจช้างน้ำนี่เป็นโชคลาภเป็นสิริมงคลเป็นมหาอำนาจเป็นพาหนะเป็นสัตว์ที่แบบ ค่าเรียกค่าทาสบริวารอะไรแบบนี้
อืมคุ้มครองตัว
อืมอืม
คุ้มครองตัวเองแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือมีช้างน้ำเอาไว้เนี่ย คนต่อให้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็แพ้เรา
อืมใช่
อืม
มันเป็นของชั้นสูง อันนี้เราก็ให้สมาชิกเช่าได้ในราคามิตรภาพไทยแลนด์เลย
อืม
1,000 บาท
โคตรถูก
1,000 บาทถ้าเปรียบถ้าเทียบกับของที่อุดข้างในเข้าไปเนี่ย
อืม
ถือว่าถูกมาก
ใช่
ใช่
ถือว่า
แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ถูกมาก เราให้เช่าได้อยู่ในราคา 1,000 บาท
ค่ะ
อืม
เพื่อให้ทุกคนเช่าได้
อืม
กุญชรวารีหรือช้างน้ำในตำรับอาจารย์แขกหรือสอนแล้วกัน
อืม
แต่อย่าลืมนะฝากในเรื่องนึงก็คือหลวงพ่อตีวัดท้าวอู่ทองเนี่ย
อ่าใครมี
ใครรู้จักจริงๆคือ
ยังคาใจอยู่
ยังคาใจยังคาใจ
<laughs> ยังคาใจอยู่อืม
เมื่อไม่นานมาเนี่ยเพิ่งอันนี้นอกเรื่องนิดหนึ่งเมื่อไม่นานมาเนี่ยเพิ่งจะหาวัดต้นตำรับของบรมอาจารย์เจอ
อืม อืม
คืออาจารย์เนี่ยคือแกบอกว่าแกเนี่ยเป็นลูกศิษย์อุปชารักษ์วัดปังนคร
อ่าที่อาจารย์เคยบอกหลายรอบอาจารย์
อืมอืม
แล้วก็
สร้างตามวิชา
วัดปังนครเนี่ยหาไม่เจอไม่รู้ว่าอยู่ไหน
อ๋ออาจารย์ได้วิชามาจากเขาก็บอกมาว่าจะอุปชารักษ์วัดปัง
ใช่ตำรานี่มันเป็นของอุปชารักษ์วัดปังนคร
อ่าอาจารย์ก็หาวัดปังไม่เจอที
ก็หามาตั้งแต่อยู่ลือสอ
อืมแต่วัดปังนี่ได้ยินอาจารย์พูดมานาน
ใช่
นาน
มากนะอุปชารักษ์วัดปังเนี่ย
อุปชารักษ์วัดปังนครก็คือหามาตั้งแต่อยู่ลือสอ
อืม
ไปนครอะไรก็ไปถามหาวัดปังไม่เคยรู้จักวัดปัง
อืม
อะไรคือวัดปัง <laughs> ก็หามาตลอด
เออวัดปัง เออ
จนมาล่าสุดเนี่ยมาเจอเหรียญวัดปังนครศรีธรรมราช
อืม อืม
อืม
และตามกันจนเจอ
เจอแล้ววัดอะไรเออ
อืม
ในรอบ30 ปีที่ตามหาเรื่องอุปชารักษ์วัดปังนคร
เพิ่งเจอเพิ่งเจอ
เพิ่งเจอ
อ่าใครใครใครสงสัย
เทปนี้อาจจะเป็นในรอบ30 ปีเหมือนกันนะ
อ่าอาจจะช่วยอาจารย์
ที่อาจจะเจอหลวงพ่อตีวัดท้าวอู่ทอง
อ่า
อ่า
และยังมีอาจารย์อีกคนหนึ่งที่กูตามอยู่เนี่ย
อ่าตามให้หมดวันนี้
อันไหนๆกูพูดแล้วมึงก็ตาม
<laughs> เออตามให้หน่อย
ถ้าใครรู้จักนะก็
มันตาสยามมีทั่วประเทศตามให้อาจารย์หน่อย
ใช่มึงหาอาจารย์ให้กูอีกคนหนึ่ง
อืม
คือสมัยก่อนอ่ะ มีคนเรือคนออกเรือคนหนึ่ง
อืม
มีคนออกเรือคนหนึ่งมาออกเรือกับเรือพ่อกูเนี่ยพ่อกูไต่เรือ
อืม อืม
มาออกเรือกับเรือพ่อกูเป็นเรือลาก
อืม
แล้วเขาสักยันต์หนุมานมา
อืม อืม
โคตรของความคงกระพัน
อืม
แล้วสมัยนั้นอ่ะพอเรือเข้ามากูก็สนใจนะ
อ่าอาจารย์ชอบเรื่องนี้อยู่แล้ว
ก็ ให้แกพาไปหาอาจารย์
อืม
พาไปหา
คนที่สักให้เนี่ยนะอ่า
อาจารย์คนเนี้ย คนที่สักให้แต่บังเอิญว่าอาจารย์เนี่ยมาบ้านแก
อ่า
มาที่บ้านแกเนี่ยมาที่บ้านแกกูก็เลยไม่ได้ไปที่วัด
อ่าอ่าอ่า อาจารย์ก็เลยไม่รู้ว่าวัดอยู่วัดไหน
แต่กูรู้ว่าอยู่วัดชื่ออะไรแต่กูเจออาจารย์เนี่ยที่บ้านนถึก
อ่า อ่าอ่าอ่า
แต่ไม่ได้ไปเจออาจารย์ที่วัด
ที่วัด
อาจารย์เนี่ยชื่อหลวงพ่อบกอยู่วัดท่าตะโกนครสวรรค์
วัดโบกวัดท่าตะโก
หลวงพ่อบก
หลวง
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 พ่อโบก
พ่อบอก
พ่อบก ชื่อบกอยู่วัดท่าตะโก
หลวงพ่อโบก
จังหวัดนครสวรรค์แกบอกเท่านี้
วัดท่าตะโก
นะนครสวรรค์ แกที่กูชอบเลยคือแกมีมีดหมอเล่มยาว
อืม
ที่ใบมีดหมอเนี่ยเป็นหนุมานแหวกฟองน้ำคือหนุมานกำลังแหวกเป็นหนุมานตัวยาวตามใบมีดแล้วกำลังปัดแหวกฟองน้ำอ่ะ
อืมอืมอืม
ลงเหมือนกับแหวกบาดาลอ่ะ
อืมอันนี้ตามหาหลวงพ่อหรือตามหามีด
ทั้งสองอย่างเลย
อ่า <laughs> ลองอย่าง
ใครเจอมีดนี้ซื้อเล่มละ 35,000
อ่าค้ำราคาให้ด้วยค้ำราคาให้ครับ
ใครเจอมีดหลวงพ่อบอกว่าท่าตะโกรุ่นแกสร้างแค่108เล่ม
อืม
อืม
อันนี้คือสมัยก่อนอ่ะกูเคยได้ไว้
เดี๋ยวมา 108 เลย
อืม
กูเคยได้ด้วยนะมีดเนี่ยแล้วก็
อ่า
ให้คนอื่นไป
อืม
ถ้าใครบอกว่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อบอกว่าท่าตะโกนะที่หลังมือเนี่ย
อืม
เขาจะสักยันเป็นสัญลักษณ์คือยันหัวใจทศกัณฐ์
อืม
อันนี้กูก็ตามหาอยู่นะ
อ่าอ่าโอเค
แล้วเนี่ยกูก็พยายามในปัจจุบันที่โซเชียลรุนแรงก็แปลกไม่มีใครพูดถึงเลย
อืม
แต่ต้องบอกก่อนนะไอ้มงคลนักมวยเนี่ยกับไอ้มีดหมอเนี่ยต้องให้อาจารย์ดูก่อนนะถ้าแท้อาจารย์ถึงซื้อไม่ใช่ว่าอันนี้มันไม่แท้อาจารย์ก็ไม่ซื้อนะเออ
บางคนนักมวย ใช่ค่ะ ใช่ อ่า
กูดูเป็นของเอาแล้วกันกูดูเป็น
เอออาจารย์ดูเป็นคืออาจารย์ต้องดูก่อนอาจารย์ถ้าอาจารย์โอเคอาจารย์ซื้อแน่นอน
ใช่
จะได้รู้ไง
ในเทปนี้นี่ทั้งกุญชรทั้งฝากซื้อวัตถุมงคลฝากหาประวัติมั่วหมดแจ็คเออ
อ่า เออ ฝากหาหลวงพ่อสองสามวัด
แต่ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือเนี่ย ที่สุดเลยก็คือกุญชรวารี
อืม
ถูกต้องค่ะ
ครับ
ในราคา 1,000 บาท
ค่ะ
ครับ
ห้ามพลาด
ครับ
จ้ะ
ใครพลาดแล้วหมดแล้วหมดเลยด้วยนะเพราะไม่ทำเพิ่มยังไง
อืม
มัน
ก็ไม่
อืม
ทำไม่ได้แล้ว
ทำใหม่ด้วยเพราะว่า คงไม่เอาช้างน้ำมาบดอีกแล้วอ่ะ
มาบดแล้ว
พอแล้ว
พอ
คงไม่เอาช้างน้ำมาบดอีกแล้วยังไงก็เท่านี้แล้วกันเดี๋ยว
<laughs> อ่า
ค่ะ
ครับ
เจอกันใหม่เทปหน้า
ครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ